สวัสดีครับ
ค่ะ ในเรื่องราวของ Derivative Warrant เผอิญไปได้ยินคำนี้มานะคะ บอกว่าเทรดหลักแสนได้สิบล้าน
ครับ
มีโอกาสเป็นเหรอฮะ
เทรดหลักแสนได้สิบล้าน
ได้เป็นล้าน
เอาได้เป็นล้าน
ใช่
ได้เป็นล้าน มีความเป็นไปได้ครับผม
มันยังไงเป็นไปได้แบบไหนคะ
เอ่อแต่เดี๋ยวนิดนึงก่อนนะครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
เอ่อถ้าเกิดว่าเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อนว่า ถ้าเรามาดูว่าเทรดเทรดแสนเอาเอาเอาว่าถ้าเป็นเงินแค่แสนเดียวนะนะครับ
ค่ะ
ไม่ไม่ใช่สี่แสนห้าแสนนะเอาแสนเดียวเลย
ค่ะอ่าแสนเดียววงเงิน
อ่า อ่า ถ้าเรามาเล่นเซ็ตห้าสิบนะครับ
ค่ะ
ผมบอกเลยว่าโอกาสอะมันมันก็ไม่ง่าย
ตัว ที เอฟ อี ซี ล่ะฮะ Future
อ่า ใช่ คือหมายความว่าถ้าเรามาเล่นเซ็ตห้าสิบ DW เนี่ยไม่ง่ายเพราะว่าตีเฉลี่ยเฉลี่ยเนี่ยนะครับเซ็ตห้าสิบ
อ่า ค่ะ
DW เนี่ยช่วงสักเดือนสุดท้ายเนี่ยก่อนหมดอายุเนี่ย
ค่ะ
มันจะให้อัตราทดประมาณสิบเท่า แต่ว่าคุณม่อนต้องดูว่าตัวเซ็ตห้าสิบจริงๆเนี่ยเวลามันปรับขึ้นปรับลงเนี่ยนะครับหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเขาเนี่ยก็เหนื่อยละ
ค่ะ อ่าค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเขาคือเก้าจุดหรือเก้าจุดหรือไม่ก็สิบจุด
ค่ะ
สมมุติถ้าเราได้หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยคูณสิบเท่าเข้าไปก็คือสิบเปอร์เซ็นต์เท่ากับเราได้สิบเปอร์เซ็นต์เองเราลงเราลง
ค่ะ
เราลงแสนหนึ่งเนี่ย เราก็ได้แค่
หมื่นหนึ่ง
เอ่อได้แค่ได้แค่หมื่นเดียว
ค่ะ
นะครับ แต่ทีเนี้ยถามว่าโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นได้จริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับตัวไหนนะครับ
ค่ะ
มันจะเกิดขึ้นได้กับตัวที่เป็นเอ่อ DW บนตัวหุ้นมากกว่า
ค่ะ
แต่แต่จะเอาขนาดสิบเท่าตัวขนาดนั้นนี่ก็ไม่ไม่ใช่ คือต้องบอกว่าโอกาสนี่แทบแทบจะขอใช้คำว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่แต่ยากมาก แต่ถามว่าถ้าเกิดว่า
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากจากตัว จากตัว DW บนตัวหุ้นเนี่ยไม่ยาก
อ่า ค่ะค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นี่ค่อนข้างไม่ยากนะ ถ้าเกิดว่าเราจับหุ้นได้ถูกตัว
จับหุ้นที่ถูกตัวคือจับแบบไหนยังไงคะ
จับหุ้นได้ถูกตัวก็คือว่า คือถ้าเราอยากจะได้ผลตอบแทนขนาดนั้นเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เราต้องเลือกเลยคือ เราต้องเลือก DW ที่ให้อัตราทดสูง
ค่ะ
นะครับ เราต้องให้ DW มันเงื่อนไขมันเยอะคือหนึ่งต้องเลือกอัตราทดสูง ผมยกตัวอย่างนะครับว่าเรามี DW สองตัวเปรียบเทียบกัน ตัวหนึ่งอัตราทดเจ็ดเท่า อีกตัวหนึ่งอัตราทดสองเท่าครึ่ง
ค่ะ
ถามว่าถ้าเราอยากจะได้ผลตอบแทนมากๆจริงๆเนี่ย มันควรจะเล่นตัวไหน เราก็ต้องเลือกเล่นตัวที่อัตราทดสูงๆใช่ป่ะครับ
ค่ะ เจ็ดเท่าค่ะ
เพราะว่าถ้าอัตราทดต่ำมันก็ให้ผลตอบแทนเรามากขนาดนั้นไม่ได้
แต่
ทีนี้มันต้องมี มันต้องมีเงื่อนไขอันนึงว่าถ้าคุณอยากได้ผลตอบแทนเยอะจริงๆ คุณก็ต้องถูกทางด้วยนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เออ อันนั้นคือตัวหลักนะครับอย่าง
ทำยังไงให้ถูกทางคะ
จริงๆแล้วจะบอกว่า ผมยกตัวอย่างนะครับ ว่าคนที่ได้กันไปเป็นกอบเป็นกำสำหรับรอบนี้เลยเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะได้อยู่บนหุ้นอย่างตัว ดี แท็ก ตัวปตทสผแล้วก็ตัวปตท
อ๋อที่ตีขึ้นมาเนี่ยฮะ
ใช่ เพราะว่า ตอนช่วงไม่ใช่ครับ เพราะว่าตอนที่หุ้นสามตัวนี้ลงอะนะครับ ตอนที่หุ้นสามตัวนี้ราคาลงลงมาเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
DW ส่วนใหญ่จะเป็น DW ที่ที่เป็นตัว call คือตัวเล่นขึ้นใช่ป่ะครับ
ค่ะค่ะ
ที่มันอยู่ในตลาดอยู่แล้ว เวลาตัวตัว call เนี่ยนะครับ เวลาเวลาราคาหุ้นปรับตัวลงมาเนี่ย ตัว call ก็จะถูกลงถูกลง นะครับ ราคาหมายถึงราคา DW ก็จะถูกลงตามมาด้วย แต่ว่าสิ่งที่เราได้มาด้วยก็คือว่าอัตราทดมันก็จะสูงขึ้นตามไปด้วยเหมือนกัน ผมสังเกตเห็นเลยว่าวันนั้นน่ะมีคนซื้อ ดี แท็ก ของค่ายอะไรผมจำไม่ได้แล้ว ราคาหกสตางค์ผมก็ยังแปลกใจว่ากล้าซื้อเข้าไปได้ยังไงเนี่ย
ซื้อคอเหรอคะ
ซื้อคอที่ราคาหกสตางค์
โอ้โหเจ๋ง
นะครับแล้วใช้ตัวแม่เนี่ยประมาณห้าช่อง
ค่ะ
ถึงจะขยับสักหนึ่งช่อง
อ่า
นะครับผมแต่ปรากฏว่าไอตอนนั้นน่ะ ดี แท็ก อยู่ประมาณแถวแถวห้าสิบห้าบาท
ค่ะค่ะ
และ ดี แท็ก ขึ้นไปหกสิบแปดอ่ะ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้โหมันมันเกินต้องบอกว่าต้องบอกว่าถืออย่างนี้เกิน น่าจะเกินร้อยนะ
มีวิธีการอะไรทำแบบนี้ได้ไหมเนี่ย
คือหนึ่งเลยต้องกล้าเสี่ยง
โอ้โห
ตอนนี้คุณม่อนดูนะครับว่านักนักลงทุนที่เล่น DW กันส่วนใหญ่เนี่ย
ค่ะ
ยังยังยังแบ่งเป็นสองกลุ่มเลยกลุ่มหนึ่งบอกว่าจะเล่น
ค่ะ
DW ก็ต้องเล่นให้มันมีอัตราทดสูงๆสิเพราะว่าไหนๆมันเสี่ยงเราก็ต้องได้ผลตอบแทนเยอะถูกไหมครับ
ค่ะค่ะถูกต้อง
แต่ในขณะที่นักลงทุนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะบอกว่า โอ้ยเล่นเสี่ยงเวลาลงมันก็เวลาลงมันก็โดนเยอะแล้วแถมไอ้ตัวที่
เออเออเออ ใช่ใช่
ให้ผลตอบแทนเยอะๆเนี่ย ถือไว้ก็โดนทำ ดี เค กินอีกอย่างเงี้ยก็จะเลือกไปเล่นตัวที่
ค่ะ พอดีพอดี
ถือได้อย่างเงี้ยใช่ป่ะฮะเพราะฉะนั้น
อ่าฮะฮะ แล้วแต่
ก็อย่างที่บอกว่า high risk high return เนาะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรากล้าที่จะเสี่ยง
อ๋อ
ยอมรับความเสี่ยงได้มากขึ้นผลตอบแทนมันก็จะกลับมาได้มากขึ้นคนส่วนใหญ่นะครับเวลาเล่นเนี่ย <coughs> ตัวตัวที่น่าสนใจที่สุดสำหรับการเล่นรอบลักษณะนี้นะครับคือว่า เราไม่ต้องเล่นทุกวัน
อ๋อจับดีๆหาข้อมูลดีๆแล้วซัดเลยเหรอฮะ
อ่าผมบอกเลยว่า เราไม่จำเป็นต้องเล่นทุกวันนะครับอย่างสมมุติว่า
ฮะ
เราอาศัยจังหวะช่วงแพนิคของของหุ้น
ค่ะ
บางตัวอย่างอย่างสมมุติตอนนั้นปตทสผที่ ที่ลงมา
ตั้งเอ่อตั้งสินทรัพย์ค่าเสื่อม
อ่าพอพอเรา สมมุติและและจุดจุดสำคัญเลยเอาเอาผมผมนึกว่า ดี แท็ก ดีกว่าละกันนะครับ
อ่าเชิญค่ะ
ดีแท็ก จะดูง่ายกว่าหน่อยอ่ะพอ ดี แท็ก ลงมาปุ๊บเนี่ยตอนนั้นไม่มีใครกล้าซื้อถูกไหมครับอ่าแต่ทีเนี้ยถ้าเราเล่น
ค่ะค่ะ
DW เนี่ย <coughs> ผมบอกเลยนะครับว่าเราก็ยังไม่ซื้อนะคือหมายความว่าถ้าให้เราซื้อแล้วไปคาดหวังว่าเดี๋ยวมันจะขึ้น
ค่ะ
เราก็ไม่รู้นะครับว่ามันกี่กี่กี่เดี๋ยวอีกกี่วันมันจะขึ้น หรือมันจะอยู่ตรงนี้เป็นอีกอาทิตย์ เพราะฉะนั้นหลักของการซื้อ DW เนี่ยบางทีต้องใช้การวิเคราะห์ทางเทคนิค
หุ้น
อ่าเข้ามาใช่
โอ
ใช้วิเคราะห์การเทคนิคมามามาวิเคราะห์หุ้นตัวแม่ไปด้วยนะครับ
้ ฮะ
ว่าจุดตรงเนี้ยน่าสนใจที่จะซื้อหรือยังนะครับ
เออเออ
หรือว่ามันมีเครื่องมือทางเทคนิคตัวไหนที่เขาบอกเราว่าหุ้นมันลงมาถึงจุดที่มันควรจะต้องดีดกลับแล้ว
อืม อืม
นะครับ แล้วเราก็รอดู timing ที่เหมาะสมอย่าง ดี แท็ก พอวันประกาศงบออกมาปุ๊บ มันดีดด้วย volume เข้ามาปุ๊บเนี่ย วันนั้นคือวันที่เราถ้าคนเล่น DW คือวันนั้นเป็นวันที่เราต้อง follow
อืม
นะครับ follow ถามว่า
อ่ะ
follow แล้วผิดทางทำยังไง follow ผิดก็ cut เลย
เลย
ใช่ follow ถ้าผิดทางปุ๊บก็ตัด cut ทิ้งไปเลย
ค่ะทีนี้
นะครับ
จะมีผลประกอบการที่จะทยอยแจ้งกันในช่วงเนี้ยพี่ป้อมอ่าพุธพฤหัสกันอ่ะตรงนี้พวก
ครับ
DW ก็เกรงๆกันเลยใช่ไหม
คือส่วนใหญ่ก็เกรงนะครับ เพราะว่าพูดตรงๆว่าหุ้นบางตัว
ค่ะกำลังแบบ short เข้า short ออก
หุ้นบางตัวไล่ขึ้นใช่ป่ะครับ
ฮะฮะ
หุ้นบางตัวไล่ขึ้นมาเหมือนกับเราก็พอไล่ขึ้นมาเยอะ
ค่ะ
เราก็ต้องคาดการณ์แล้วว่าผลประกอบการน่าจะโอเค
ค่ะ
ถ้ามันออกมาเหมือนกับที่คาด ก็อาจจะโดน sell on fact ก็ได้
ใช่
ใช่ป่ะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยบางทีถ้าการการที่สมมุติถ้าเรารู้สึกว่า หุ้นมันขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยไม่อยากไม่อยากแบบไปไล่หรืออะไรมากเนี่ย
อือหือ
เราก็อย่าเพิ่งเล่น
ค่ะค่ะ
นะครับอ่าฮะคือคือรอรอให้งบออกดีกว่าเพราะอีกกี่วันเองอะครับไม่กี่วันเอง
อืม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 ค่ะ
งบออกให้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เดี๋ยวเราก็ค่อยเล่นยกตัวอย่างเนี่ยผมเห็นชัดเจนอย่างอย่างตัวสวัสด์อย่างเงี้ยฮะ
ค่ะ ฮะฮะ
ผมว่าเขาก็คงมองว่างบจะดี แต่ว่าถ้าคุณม่อนสังเกตคือราคาหุ้นมันจะ
ฮะ
นิ่งอยู่แถวๆสี่สิบสอง เจ็ดห้า สี่สิบสาม
อ่ะ
พอขึ้นมันก็ขึ้นไม่ได้ ผมคิดว่าตรงนี้เป็นลักษณะของการรองงบ
ค่ะ แล้วงั้นไงคะพี่
ถ้ารองงบ ถ้ารองงบ คนที่เล่น DW ก็ควรจะต้องรองงบครับ <laughs> อ่าคือคือคือเพราะว่าถ้าเราไปซื้อตรงนี้ครับ
โอเค ค่ะ
มันก็มีความว่าเราไม่รู้ว่างบจะออกมาเป็นยังไงแล้วถ้างบออกมาแล้วจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ ค่ะอ่ะได้ยืน อ่ะได้ค่ะพี่ป้อมหมดเวลาพอดีแหมกำลังเข้ม
อ่าฮะ ได้ครับผม
กำลังมันซักไปเรื่อยๆสนุกสนานกันดีอ่ะขอบพระคุณนะคะ
<laughs> ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ
ค่ะค่ะเพราะว่า